Hey, what's going on, guys? Welcome to English Coaching. Learn English anywhere, anytime. สวัสดีครับสำหรับภาษาอังกฤษฟรี 24 ชั่วโมงวันนี้นะฮะครูหลาก็จะมาสอนเรื่องของการพิชิตสถานการณ์การแนะนำตัวแบบมืออาชีพ หรือว่า Professional Introduction นั่นเองครับ Please tell us a little bit about yourself. อ้าว อย่างนี้เอ้ย tell a little bit about yourself, a bit, a bit ตอบทีละนิด Where are you from? How old are you? เอ้ยเอ้ยเอ้ยให้ตอบอะไรอ่ะ เฮ้ยเขาถามคำถามมันเป็นภาษาอังกฤษแล้วเราถามคำตอบคำ How are you? I fine. What your name? หลา Nice to meet you เจ๋งสิครับอย่างนี้จบกันครับ ฉะนั้นถ้าเราสามารถเตรียมคำตอบที่ยาวพอดีพอดีนะฮะ และมีโครงสร้างไวยากรณ์ที่เป็นมืออาชีพได้เนี่ย โอกาสที่จะได้งานนั้นมีมากขึ้นแน่นอนครับ Hi there, my name is Salatan Samakoset, or you can call me by my nickname, La. I am 27 years old from Bangkok, Thailand. I graduated with a bachelor's degree in economics and finance from Victoria University of Wellington. Well, at the moment, I'm working as an English teacher at my own institution called English Coaching. I've got 5 years' experience in this field, and in my free time, I enjoy scuba diving and Muay Thai kickboxing. Thank you very much for having me here. เอาละครับผมจบลงไปแล้วนะครับกับสคริปต์สั้นนะครับผม step แรกครับ กรอกข้อความของคุณนะครับในสคริปต์ที่เรามีไว้ให้นะฮะ step ที่ 2 ครับผมอัดเสียงครับ ใช้เวลาเตรียมตัวแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ซ้อมวันละนิด 1 นาทีนะฮะวันละ1ถึง2นาที 3 นาที 4 นาที 5 นาทีนะครับ ซ้อม2-3รอบนะครับ เมื่อโอกาสนั้นมาคุณจะไม่พลาดครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะฮะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ เรียนอังกฤษแบบไม่ต้องแปลต้อง English Coaching ชิงชิงอย่าเพิ่งชิ่งผมนะ โอเคครับ ไว้เจอกันครับ